นี่ครับ ปะรถสมัยใหม่ครับพี่น้อง ครับ ทักทาย FC บ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าครับ ครับ มื้อนี้รถรู้สึกว่ามันเป็นสิเหี่ยวๆ เนาะ ก็เลยมาหาอ้ายเพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งเฮอ มาสองสามเทื่อแล้วมันก็มีจักมันเป็นเผอ รอบนี้ก็เลยเอาคักๆ จักหน่อยครับ ปะรถสมัยใหม่ครับพี่น้อง แต่เก่านะ แบบอัน งัดยางเนาะหายนะ แต่เก่า
งัดยาง งัดยาง
<laughs> งัดยาง เดี๋ยวนี้นี่เบิ่งเอานี่
รถไม่มียางใน
เออ รถเป็นยังไง อุดเลยครับ ซุมื้อนี้อุดเลย ง่ายครับ ซุมื้อนี้ นาน ได้นี่ วิธีเฮ็ดนี่
เน็ตหมด เน็ตหมด
อันนี้ฮอยอุดเก่า นี่ครับ วิธีปะยางแบบใหม่ แบบทันสมัย น่า เรียบร้อย แผลที่สาม จะแผลไว้
สามแผล
สามแผล
ปะแผลเก่านี่
อันนี้แผลเก่า
ปะแผลเก่าสิใหญ่ เพราะว่าหูมันสิใหญ่ขึ้น
ยามหูซีเรียลขี่ไปมันยังละเฮเองมันบ่อย
มันจะขับเอง
โอ้ มันละหาดเองเนาะ มันละหาดเองครับพี่น้อง นี่ สุดยอด อยู่คิงนิ่ง นั่นแหละ แล้ว เรียบร้อย ล้มมานี่
มื้อเช้ามันบ่เหี่ยวละ ได้การละ
กันมีเหี่ยว โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเข้ากัน เราได้มาเปลี่ยนยางแล้วได้ครับพี่น้อง ยางก็จะเบิดสภาพแล้ว มันนี่ก็มาทดลองเถอะ ทดลอง ทดลองน้ำเสื้อ
เอาแล้วบัดนี้
โอ้ เนี่ยมันก็ซึมกันแล้วหน่อยเนาะ ซึมแบบ โอ้
มันน้ำแฟบมันก็ไหลออกเลยทำไม ใส่น้ำเปล่าบ่เห็น
ไม่เห็นบ่
มาใส่น้ำแฟบมันเป็นฟองออกมาดิ เอา
เอาละบัดนี้ แล้วครับพี่น้อง ช่างน้อยบริการ <laughs> โอเค ครับร้านช่างน้อย แต่ก็เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ภูเขาไร่เนาะบัดนี้เพิ่นมาเอ็ด <laughs> เป็นร้านของพระเจ้าเลย แม่นไหม <laughs> มาเปิดเป็นของพระเจ้าเลยครับนี่ครับร้านเพิ่น ผ่านไปผ่านมาก็อยู่กุดวานะครับพี่น้องเด้อร้านทิปเปอร์เนาะ
งานเปิด
ทิปเปอร์กับหมู่ผมนี่ละ ไอ้น้อยเพิ่นก็อยู่ภูเขาไร่เนาะ
อืม
ภูเขาไร่มารุ่นแรกๆ มารุ่นแรกเนาะ ก็แต่ยุค90 <laughs> ผมก็บ้าซ้ำน้อยตอนนั้นก็ <laughs> มานำเฮียธีรทรเนาะก็แต่ยุคมาเปิดอยู่ภูเขาแรกเลย วันนี้เพิ่นก็มาเอ็ดเป็นร้านของเพิ่นอยู่บ้านเลยครับอยู่กุดวาเด้อพี่น้องคัน รถมีสบายเนาะ คันรถมีสบายหน่อยเนาะ
สบายมาก
รถมีสบายก็มา สอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้ครับหรือว่า เดี๋ยวเลยก็จะมาคุยได้อยู่พี่นะครับไม่ง่ายพี่น้อง <laughs> มาหาเพิ่นเลย นี่ครับปะแบบใหม่สมมุตินี้ แบบนี้ได้มันธรรมดาได้สมมุตินี้ แต่เก่าแล้วโอ้ย เดี๋ยวโอ้ได้เอาไปเลยเดี๋ยวนี้นะง่ายเดี๋ยวนี้นะ อุดเลย
มองเก้ามองหนึ่งตอนนี้
เอาหัวน็อตเลยนะ
มองหัวนั่นเนี่ยมองออกมองข้างหนึ่ง
โอ้มองปะเก่า
มองนี้มอง
โอ้ เจ้าแพ้ก็เอา
สองแผลเลย
ว่าอยู่มันคือเหลือมันคือเที่ยวแต่เหี่ยวเดี๋ยวมันว่ามันเก่ามันบ่อย
เอามองเก้าน้ำแล้วก็แผลใหม่น้ำ สองแผล
ก็เลยเอาหมายมันมีไหวแล้วนี่วะเบิ่ง <laughs> เที่ยวแต่ได้สูบอยู่นี่